ทุกคนก็ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาหนีภัยพิบัติสึนามิกันนะครับ โอเควู้ฮู้ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ มันถึงเลยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนรู้สึกว่าด่านนี้จะเป็นด่านฉลามนะครับนั่นไงฉลาม เราต้องรีบวิ่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราโดนฉลามกิน โอเคเอาทุกคนค้างเฉยเลย โอเค เราน่าจะเน็ตไม่ดี โอเค ไปกันเลย โอ้ ฉลามบุก ยังไงดี ยังไงดี โอเคเราตัดไปโอเคเสร็จแล้ว เราการแข่งขันครั้งต่อไปเลยละกันเราต่อไปมาแล้ว โอ้ เหมือนเป็นปราสาท เรารีบหาที่เอ้ยตั้งไงสึนามิมาแล้ว ทุกคน ที่เรารอดไหมเอาว่าเรารอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันแข็งแกร่งมาก ความจริงเราควรไปอยู่ฝั่งนี้นะ แต่ขึ้นไม่สูงเท่าของนี้หรอก ใช่ไหม อู้เรารอดแน่นอนว้าวเรารอดแน่นอนว้าวโอ้ทำไมมันสั่นสั่นสั่นทำไมมันสั่นสั่นทำไมมันสั่นสั่น เรารอดแน่นอน รอดแน่นอน ไอ้เหี้ยตาย โอเค แล้วกลับมาแล้ว อ่ะต่อไปเป็นอะไรอะเจ็ตสกี อะไรคือเจ็ตสกี เขาน่าจะให้ขับเจ็ตสกีไป โอ้ตายเฉยเลย ไม่ โอ้โหคือลูกใหญ่มาก งั้นเดี๋ยวขอตัดจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชม นะครับ